ใครอยู่หลังบ้านเรา ใครอยู่หลังบ้านเราหึ เราไม่ได้ปิดรั้วเธอเข้ามาเหรอ อุ้ยชายใหญ่ เราไม่ได้ปิดรั้วเธอเข้ามาเหรอโอ้ยงับโอ้ยโอ้ยงับมือ
กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
โอ้ยโอ้ย
กลับบ้านไหม
มันอ้วนมาก
อ้วนกว่าแม่มันเยอะเลย
เอออ้วนกว่าหนูดีอีกไปกลับบ้านเลย กลับบ้าน มาเร็วๆไป ต่อน้องกลับบ้าน ไปน้องกลับบ้านไป ไปกลับบ้าน มาเลยมาเลย โอ้ย ไม่ต้องเดี๋ยว มีขนมแหละเดี๋ยวจะให้ตอนออกไปแล้วเธอต้องออกไปก่อนไป ตอง โอ้ยอย่าทำน้องไป ให้น้องกลับบ้าน กัดน้องทำไมกัดน้องทำไม มาไอ้ตองกัดน้องเนี่ย
ให้มันกลับลูก
กลับ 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 ประตูรั้วเปิดนะแต่ว่า ประตูรั้วเปิดแต่ว่าน้องจะอยู่ตรงนั้น กลับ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  กลับกลับกลับ โอ้อันนี้ชายเล็ก ต่างๆ ต่างๆ มาเร็ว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  ไปไปไปมาชายใหญ่มาชายใหญ่ ออกมาออกมา ชายใหญ่ ออกมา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  โอ้ยรองเท้าเฟิร์นก็ไม่ได้ใส่ ปิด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 มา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 ชายเล็กชายเล็ก มันเขี้ยวมันมันเขี้ยวมัน ชายเล็ก ชายเล็ก จะเอายังไงอ่ะไม่กล้ายื่นให้ถ้ายื่นให้มันก็จะงับมืออ่ะ สองตัวนี้ก็รอแย่งน้องอยู่ ชายเล็กอัพชายเล็กอัพชายเล็กเอาชายใหญ่ได้ ไม่ ขอให้ชายเล็กขอร้องตังๆหนูได้กินหนูอยู่ในบ้านแต่ว่าขอให้น้องได้ไหม ขอให้น้องนะ ขอให้น้องนะคะตังๆ อุ้ยทำยังไงอ่ะกลัวมันกัดอ่ะ เดี๋ยวนะเล็งก่อนนะ เก่งมากเก่งมาก <laughs> หมาไม่ได้จับตั้งหลายวันขอจับหน่อยขอจับหน่อย ตองไม่เอาไม่งับน้องนะไปปล่อยน้องกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านไปกลับบ้านตังกับตองเข้าบ้านลูก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า โอ้โห โอ้ย รัก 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 โอ้ย หอม หอมมาก <laughs> โอ้ย คิดถึง คิดถึง ชายเล็กนี่ไม่ค่อยมาเลยนะ ชายเล็กนี่ ชายกลาง เธอได้กินข้าวไปแล้ว พ่อฉันเอาข้าวออกมาให้เธอแล้ว ก่อนที่ฉันจะออกไปเจอเธอที่หลังบ้าน รู้แล้ว โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มีแผลนี่ เดี๋ยวเป็นพิษสุนัขบ้า ใครจะเป็นพิษสุนัขบ้า <laughs> ไม่ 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 เฟิร์นเข้าบ้านได้คนเดียว ให้เฟิร์นเข้าคนเดียว ไปกลับบ้านไป ไปกลับบ้านเร็ว ไป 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 ไปกลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> มา ตังๆ เข้าบ้านมาลูกมา น้องไปแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ตังๆ เก่งมาก อะ ตังๆ เก่งมาก งับตูด งับตูด บ๊ายบาย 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 หยิกตองเลย ตองนี่ กัดน้อง ตกใจหมดเลย บ๊ายบาย